บรรยากาศภายในห้องรับแขกของคฤหาสน์ตระกูลวัชระเมธากุลในค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด แสงไฟโคมระย้าสีทองส่องกระทบเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ขัดจนเงางาม ทุกอย่างดูโอ่อ่าและหรูหรา ทว่าในความงามกลับปกคลุมด้วยความเงียบงันที่กดทับหัวใจของทุกคน คิมหันนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาตัวยาว ฝ่ามือกำแน่นวางบนตัก เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบกับกางเกงสแล็กสีดำ ความเรียบง่ายที่สะท้อนถึงความตั้งใจและความหนักแน่นในคืนนี้ ที่นั่งฝั่งตรงข้ามคือคุณหญิงรัชนี มารดาผู้สูงศักดิ์ นั่งตัวตรง ดวงตาคมกริบจับจ้องมาที่ลูกชายอย่างกดดัน ส่วนบิดาคุณอำนวยผู้เป็นเสาหลักของบ้านนั่งสงบเงียบ สีหน้าครุ่นคิด เคร่งเครียด ไม่แพ้กับบรรยากาศรอบข้างเลย คิมหัน แม่ถามจริงๆว่าลูกตัดสินใจแน่แล้วใช่ไหม เสียงของคุณหญิงรัชนีเฉียบขาด ลูกคิดดีแล้วหรือ ที่จะปฏิเสธเรื่องการหมั้นของบ้านเรากับลูกสาวท่านรัฐมนตรี นักการเมืองใหญ่ ลูกจะทิ้งทุกอย่างเพราะผู้หญิงธรรมดาคนนี้คนเดียวเชียวหรือ คิมหันเงยหน้าขึ้น ดวงตาคมกริบของเขามีประกายแน่วแน่ คุณแม่ครับ ที่ผ่านมาผมยอมคุณแม่มาตลอดทุกเรื่อง แม้บางอย่างผมไม่ได้อยากทำก็ตาม แต่ครั้งนี้ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีก นี่มันคือชีวิตผมทั้งชีวิตเลยนะครับคุณแม่ คุณหญิงนิ่งไปครู่หนึ่ง พลางถอนหายใจเสียงดังด้วยความอ่อนใจ ดูท่าทางครั้งนี้ คุณหญิงต้องยอมแพ้ เพราะบังคับลูกชายไม่ได้เสียแล้วแน่ๆ แล้วผู้หญิงคนนั้นหล่อนมีดีอะไรนักหนา ถึงทำให้ลูกยอมทิ้งอนาคตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบแบบนี้ คำถามนั้นทำให้หัวใจของคิมหันเต้นแรงขึ้น และเผยรอยยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ภาพของหญิงสาวในความทรงจำผุดขึ้นมา พิมพ์ดาวในชุดทำงานเรียบง่าย เดินไปเดินมาในบริษัทด้วยรอยยิ้มสดใส ดวงตากลมโตเป็นประกาย เสียงหัวเราะของเธอที่ทำให้ทั้งออฟฟิศมีชีวิตชีวา ความจริงใจที่ไม่เคยเสแสร้ง เขาหลับตาเพียงครู่ แล้วเอ่ยตอบมารดาด้วยความหนักแน่น เธอไม่ได้มีอะไรที่แม่มองเห็นได้จากภายนอกหรอกครับ แต่เธอมีสิ่งที่ผมต้องการมาตลอด เธอมีหัวใจของนักสู้ ขยัน อดทน ไม่ย่อท้อ ซื่อสัตย์จริงใจ และสิ่งเดียวที่เธอมอบให้ผมคือความรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน และผมก็เลือกเธอ ความเงียบงันเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง เสียงนาฬิกาโบราณที่แขวนอยู่บนผนังดังเป็นจังหวะชัดเจน ความกดดันยิ่งทวีขึ้น คุณอำนวยผู้เป็นพ่อที่นั่งเงียบมานาน เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบแต่หนักแน่นว่า คุณหญิงรัชนี บางทีเราก็ควรจะฟังลูกบ้าง คิมหันโตมากแล้ว นี่ก็สามสิบกว่าจะสี่สิบแล้ว เขาควรมีสิทธิ์เลือกทางเดินชีวิตของเขา คุณอำนวยแล้วก็ คุณรู้หรือเปล่าว่าเราจะเสียอะไรไปบ้างหากคิมหันปฏิเสธงานหมั้นครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่เป็นชื่อเสียงและธุรกิจของตระกูลนะคะ คุณหญิงหันขวับมาทางสามี คิมหันหันไปสบตาแม่ด้วยสายตาแน่วแน่จริงจัง แม่ครับ ผมสามารถทำงานทำธุรกิจด้วยความสามารถของผมเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ ที่ผ่านมาผมก็ทำงานเต็มที่มาตลอด และผมก็เชื่อว่าสามารถเติบโตได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่ใช่พันธะที่ไม่มีหัวใจและความรักอยู่เลย ดวงตาของคุณหญิงรัชนีสั่นไหวเล็กน้อย เธอพยายามซ่อนความรู้สึกไว้ใต้ท่าทีเย็นชา แล้วถ้าเขาทิ้งลูกไปล่ะ ถ้าวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นไม่ซื่อสัตย์ต่อความรักที่ลูกเชื่อมั่น ลูกจะทำยังไง แม่ครับ ผมเชื่อใจพิมพ์ดาว คุณคิมหันตอบทันทีทันใดโดยไม่ลังเล คุณหญิงรัชนีนิ่งอึ้งไป แล้วหลับตาลงช้าๆ มือที่กำอยู่บนตักคลายออกเล็กน้อย เธอเงียบไปนานจนทุกคนรู้สึกอึดอัด และยากที่จะคาดเดาได้ว่าคุณหญิงกำลังคิดอะไรอยู่ แม่ครับ ผมขอร้องให้คุณแม่ อนุญาตให้ผมเลือกเส้นทางเดิน ตามหัวใจของตัวเองสักครั้งเถอะนะครับ น้ำเสียงที่อ้อนวอนอย่างนุ่มนวลและแววตาที่มุ่งมั่นของลูกชายสุดที่รักทำให้ความแข็งกร้าวในใจของคุณหญิงเริ่มสั่นคลอน ท้ายที่สุดเธอก็ถอนหายใจยาว เสียงสั่นเล็กน้อย แต่ยังคงรักษาศักดิ์ศรีความเป็นแม่ของเธออยู่ ถ้านี่คือสิ่งที่ลูกเลือกแล้ว แม่ก็จะไม่ขวาง แต่คิม ลูกจงจำไว้ว่า ความรักต้องไม่ทำให้ลูกอ่อนแอ แต่ต้องทำให้ลูกเข้มแข็งขึ้น คิมหันน้อมตัวก้มศีรษะลงรับคำ ครับแม่ ผมจะจำไว้ ผมสัญญา คุณอำนวยนั่งมองสองแม่ลูกที่กำลังสวมกอดแสดงความรัก หลังจากปรับความเข้าใจกันด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ความตึงเครียดเมื่อครู่ค่อยๆผ่อนคลายลง เหมือนสายลมเย็นๆ พัดผ่านเอาบรรยากาศในห้องที่อบอวลไปด้วยความอารมณ์เคร่งเครียด อันหนักอึ้งเมื่อครู่ให้มลายหายไปในพริบตา ค่ำคืนนี้ คิมหันได้ประกาศเจตจำนงต่อครอบครัวอย่างชัดเจนแล้วว่า พิมพ์ดาวคือผู้หญิงที่เขาเลือก และจะเป็นผู้หญิงที่เขาจะรักด้วยหัวใจทั้งหมดของเขา